แล้วก็บัตรเพิ่มช่องตัวละครนะครับผมแล้วอันนี้เป็นไข่สัตว์เลี้ยงที่บอกว่าได้ crit rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าหมดอายุวันที่สิบแปดนะโอเคนี่ครับผมของที่ซื้อจะประมาณนี้นะครับผม สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำ quest Valentine ของเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok Landverse กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้าดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ สำหรับตอนนี้นะผมเซิร์ฟเวอร์ Landverse เนี่ยมีกิจกรรม quest Valentine ให้เราเล่นนะครับผมซึ่งเล่นได้ถึงประมาณสักวันที่สิบเจ็ดนะครับผมก็ถือว่านานอยู่นะครับผมประมาณสิบสองวันสิบสามวันนะฮะซึ่งของรางวัลเนี่ยที่เราจะได้กันเนี่ยก็คือมีพวกบัตรเพิ่มช่องตัวละครนะครับผมแล้วก็มันมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะสัตว์เลี้ยงที่เพิ่ม critical rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันความสามารถเนี่ยอยู่จนจบกิจเฉยๆนะฮะแล้วก็ของจิปาถะอย่างอื่นอีกมากมายเหมือนกิจกรรมทั่วไปนั่นแหละนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมคือเนื้อหาของกิจกรรมเนี่ยคร่าวๆก็คือเราไปเสียตังค์ครับผมซื้อของจาก เอ็น พี ซี เพื่อไปเปย์สาวนั่นเองเป็นกิจกรรมจีบสาวนะฮะโดยเมื่อเราให้ของ เอ็น พี ซี ไปถ้า เอ็น พี ซี ถูกใจเนี่ยเขาก็จะให้หัวใจมานะครับผมซึ่งเราก็เอาหัวใจอันนั้นแหละรวมๆกันไว้นะครับผมแล้วก็ไปแลกของนั่นเองนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่ม quest กันเลยนะครับผมสำหรับ quest นะครับผมให้มาเริ่มที่พอนเตล่านะครับผมตรงคาฟ้าพอนเตล่าด้านล่างตรงนี้เดินออกซ้ายมาหน่อยนึงนะครับผม คุณจะเจอ เอ็น พี ซี สองตัวก็คือ Valentine Gift Shop กับ Valentine Shop นะครับผม Valentine Gift Shop เนี่ยก็จะขาย item ที่เราต้องซื้อเพื่อไปส่ง เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับผมมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ทั้งหมดสิบตัวนะครับผมเราก็ต้องส่งให้ครบทั้งสิบตัวเพื่อเอาของเอาหัวใจนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งเมื่อเราได้หัวใจมานะครับผมเราก็จะเอามาแลกของพวกนี้นะครับผมก็จะมีพวก costume นะครับอันนี้เป็น costume นะแล้วก็บัตรเพิ่มช่องตัวละครนะครับผมเป็นกล่อง random แหวน เอ็กซ์ พี นะครับแล้วอันนี้เป็นไข่สัตว์เลี้ยงที่บอกว่าได้ crit rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าหมดอายุวันที่สิบแปดนะแล้วก็รอบนี้นะครับผมไม่มีให้สุ่มอีเวนต์ Valentine scroll นะครับผมมีแต่อดากับตัวไข่ rare นะครับสิ่งแรกที่ควรเอานะครับผมก็คือบัตรเพิ่มช่องตัวละครนะครับผมแล้วก็อันที่สองก็คือไข่ rare นะครับผมส่วนที่เหลือนี่ก็เลือกเอาเลยว่าจะแลกอะไรนะครับอ่าจำนวนที่ใช้แลกนะครับผมก็ถ้าเป็น costume อันแรกเนี่ยอันที่เป็นหมีเนี่ยนะครับผมใช้อยู่สี่ร้อยนะครับ บัตรเพิ่มช่องตัวละครก็สี่ร้อยนะครับผมแล้วก็ไข่ rare ใช้หนึ่งร้อยนะครับไข่สัตว์เลี้ยงใช้ห้าสิบนะครับผมประมาณนี้สำหรับของรางวัลแล้วก็ของที่ต้องซื้อนะครับผมกิจกรรมเนี่ยหลักการก็คือคุณซื้อของจาก เอ็น พี ซี ตัวนี้ไปส่งให้ เอ็น พี ซี ทั้งหลายเป็นสาวๆใน map นี้นะครับผมแล้วก็มีออกอีกหนึ่งตัวอยู่ที่ map หมู่บ้านออกนะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยใช้เงินประมาณสัก สามหมื่น นะครับผม สามหมื่น Zeny เพราะว่าซื้อของสิบชิ้นมา สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับผมแล้วก็ค่า warp อีกนิดหน่อยที่จะไปส่งที่ออกนะครับและแน่นอนนะครับผม เอ็น พี ซี เนี่ยมันมีของให้เลือกมากมายใช่ไหมครับผมเราก็มีโพยนะครับผมโพยอันนี้เนี่ยส่งมาโดยคุณดักเบรสนะครับผมซึ่งคุณดักเบรสเนี่ยก็ไปเอามาจากคุณอังเคิลโปเต้นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้โพยอันเนี้ยต้นฉบับมาจากไหนนะครับผมแต่ว่า โพยอันนี้เนี่ยมันจะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงก็คือมันจะมี เอ็น พี ซี สองตัวก็คือ Pink Girl กับ Kid เนี่ยที่มันจะได้ของที่เป็นสี่คะแนนนะครับผมปกติแล้วเวลาเราส่งของเนี่ยมันจะเต็มห้าใช่ไหมครับผมแต่ว่ามีสองตัวเนี้ยที่มันได้สี่คะแนนนะครับผมก็เรียกได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำได้แค่สี่สิบแปดคะแนนนะครับผมสี่สิบแปดหัวใจนะฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมซื้อ Apple Juice หนึ่งอันนะครับผมก็เดี๋ยวซื้อทีเดียวไปหมดเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาหลายๆรอบนะครับ อ่า Apple Juice หนึ่งอันนะครับผม Aromatic อันนี้นะครับผมหนึ่งอันนะครับ Portable Sewing หนึ่งอันนะครับ Summer Happy Box หนึ่งอันนะครับ Fruit Parfait หนึ่งอัน Fruit Parfait คือนี้นะครับ Dry Fruit Box หนึ่งอันนะครับ Amethyst สองอันนะครับนี่สองอันปึ๊บแล้วก็ Sentimental Flower หนึ่งอันนะครับแล้วก็ Garnet หนึ่งอันนะฮะโอเคนี่ครับผม ของที่ซื้อจะประมาณนี้นะครับผม สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมฮะ เอ็น พี ซี ตัวแรกที่เราจะไปส่งครับผมอยู่ด้านขวามือนะครับ เดินออกมาจากคาฟ้าเลยนะฮะ นี่ครับผมคุณจะเจอกับโมเอะนะครับผมโมเอะเนี่ยให้ส่ง Apple Juice นะครับ Apple Juice อ่ะอยู่นี่ครับผมปุ๊บเนี่ยเวลาเราส่งของเราจะได้ห้าแต้มใช่ไหมครับผมต่อมาคือ Pink Girl ครับผม Pink Girl เนี่ยเดินออกมาด้านซ้ายมือนะฮะ อยู่ข้างๆ วี ซี เลยนะครับผม Pink Girl อันเนี้ยตัวปัญหานะครับผมเพราะว่า Pink Girl เนี่ยมันมีแค่สี่คะแนนนะครับผมซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าห้าคะแนนมันคืออะไรนะครับผมใครรู้ช่วยมาพิมพ์คอมเมนต์บอกทีนะครับผมซึ่งผมได้ลองสุ่มไปสองอันแล้วนะครับผมเพื่อหาคำตอบว่า Pink Girl มันได้อะไรนะครับผมก็สี่คะแนนเนี่ยมันคือ Aromatic Flower ใช่ไหมครับผมก็ลองส่ง Withered Rose นะครับผมมันได้สามคะแนนนะครับผมแล้วก็ลองส่ง Pearl มันได้สองคะแนนนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเหลืออะไรอยู่นะครับผมนี่ฮะของที่ส่งได้ของตัวนี้ก็จะมีพวกอัญมณีอะไรพวกนี้แหละนะครับผมใครที่ได้ห้าคะแนนจากตัวนี้ก็มาบอกด้วยว่าน้องเขาชอบอะไรนะครับผมผมลองส่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กะว่ามาส่งต่อแหละจะได้รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันมีห้าคะแนนอะไรนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเอาสี่คะแนนไปก่อนนะครับผมก็คือ Aromatic Flower นะครับผมอันนี้นะครับต่อมาครับผม เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งนะครับก็เดินขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ออกซ้ายเลาะกำแพงไปนะครับ จะเจอกับ ไอ ยู นะครับผม ไอ ยู เนี่ยก็เลือกเป็น Portable Solving นะครับผมอันนี้นะครับ นี่อ่ะก็ได้ ห้าแต้มอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนเลยนะครับผมตรงทางแยกนะฮะ คุณจะเจอกับ บี อาร์ Girl นะครับ ตัวนี้นะครับผม บี อาร์ Girl เนี่ยก็เลือกเป็น Summer Happy Box นะครับ นี่เราก็จะได้ห้าแต้มเหมือนกันนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปต่อเลยนะครับไปตรงหน้าสมาคมไนท์นะครับมุมซ้ายบนนะฮะ เดินออกซ้ายไปหน่อยหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บเลี้ยวเข้าบ้านไปนะครับเลี้ยวออกบ้าน ไม่ได้เลี้ยวเข้าบ้านนะครับผมเลี้ยวเลาะบ้านไปเออนะครับผม นี่ลิเบเรียนนะครับผม ลิเบเรียนเนี่ยก็เอา Fruit Parfait อันแรกไปเลยนะครับผมปึ๊บก็ห้าแต้มนะครับแล้วก็เดินออกด้านขวามือนะฮะ ตรงข้างใต้ของคาฟ้าด้านบนพอนเตล่านะครับ จะมี จี เอ็ม อยู่หนึ่งตัวนะครับผม นี่ครับเดินลงมานิดนึง จี เอ็ม เขากิน fruit เอ่อได้ fruit box อันนี้นะครับผมปุ๊บนี่ได้ห้าแต้มนะครับ จากนั้นเดินขวานะครับผมไปตรงหน้าโบสถ์นะครับ คุณจะเจอกับพายอนเกิลนะครับ พายอนเกิลเนี่ยก็จะกิน Sentimental นะครับผมอันนี้เลย แล้วเราก็เดินลงมานะครับผม ดึบดึบดึบลงมานะฮะ แล้วก็จะเจอกับตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือคิดนั่นเองนะครับผมซึ่งคิดเนี่ยก็เหมือน เอ็น พี ซี Pink Girl นะครับผมก็คือไม่มีของที่เป็นห้าคะแนนให้นะครับผมใครรู้ว่าของที่เป็นห้าคะแนนของน้องคิดเนี่ยคืออะไรช่วยบอกทีนะครับผมผมลองไปแล้วสองครั้งนะครับผมของสี่คะแนนก็คือ Amethyst นะครับผมของ Blue Jewel ที่ผมส่งไปเนี่ยได้สามคะแนนนะครับของ Emerald ที่ส่งไปก็ได้สองคะแนนนะครับก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าห้าคะแนนของน้องคืออะไรนะครับอ่ะส่ง Amethyst ไปนะครับหลังจากส่งของเด็กเสร็จแล้วนะครับผมก็เดินลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็เดินล็อกกำแพงไว้ด้านซ้ายหน่อยหนึ่งนะครับคุณจะเจอกับมีนานะครับผม นี่มีนาตัวนี้นะครับผมคุยกับมีนาแล้วก็เลือกว่าส่ง Amethyst นะครับ นี่ Amethyst ปุ๊บ โอเคคุณก็จะได้ห้าคะแนนใช่ไหมครับผม พอถึงตรงนี้เนี่ยจะเหลือสาวๆอีกคนหนึ่งนะครับผมก็คือ Orc Lady นะครับผมไปไปจีบ Orc Lady นะครับผม Orc Lady เนี่ย กิน garnet นะครับผมอ่าเราก็ซื้อ garnet มาใช่ไหมครับแล้วก็ warp จากพอนเทล่านะครับผมไปที่ Orc Dungeon นะครับนี่แล้วคุณก็จะเจอกับ Orc Lady อยู่ข้างคาฟ้านะครับผมแล้วก็เลือกว่า garnet ให้เขาไปนะฮะ ปุ๊บ โอเคเพียงเท่านี้เนี่ยหนึ่งวันแล้วก็ครบแล้วนะครับผมถ้าคุณส่งตามโพยนะครับผมคุณจะได้อยู่สี่สิบแปดแต้มหัวใจนะครับผมซึ่งเราก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับผมระหว่าง Pink Girl กับคิดเนี่ยว่าเขาต้องการของชิ้นไหนนะครับผมซึ่งใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกทีนะครับผมโอเคครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็น quest ของวัน Valentine ใน Ro Landverse นะครับผมก็ถ้าตีซะว่าตอนนี้เราทำได้วันละสี่สิบแปดใช่ไหมครับผมอ่ะเราต้องการสี่ร้อยแต้มใช่ไหมครับผมเพื่อบัตรช่องตัวละครนะครับผมอ่ะก็หารไปผมผมเราจะทำอยู่ทั้งสิ้นประมาณเก้าวันนะครับผม เพราะว่าเราได้แค่วันละสี่สิบแปดไงถ้าได้วันละห้าสิบนี่ก็คือแปดวันก็ได้แล้วแต่นี้มันต้องเก้าวันนะครับผมดังนั้นก็แนะนำว่าทำทุกวันเถอะครับผมเพื่อคะแนนของเรานะฮะจะได้แลกของคุ้มๆนะครับผมอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณดาร์กเบสนะครับผมแล้วก็คุณอังเคิลโปเต้นะครับผมที่จดโพยมานะฮะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ